ปกติควรใช้เวลาเท่าไหร่ในการทำหรือว่าเขียนคอนเทนต์ วันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับที่เราทำอยู่นะคะ เราเคยแชร์ไปแล้วนะคะว่าปกติเนี่ยเราจะมี monthly task นะคะ ที่เราจะเขียนว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะทำอะไรนะคะ แล้วก็คอนเทนต์อะไรรวมถึงโพสต์วันไหน ช่องทางไหน stakeholder เราต้องคุยกับใครบ้าง banner status ต่างๆนะคะ เราก็จะทำเป็นแบบนี้เนาะ โดยเราก็จะมีการแบ่งสีนะคะว่าเสร็จแล้วกับวันไหนที่เราต้องออกไปข้างนอก หรือว่าวันไหนที่จะเป็นวันฟรีนะคะ ที่เราจะเเรียนรู้อะไรต่างๆ ที่เราอยากเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเองนะคะ โดย tool ที่เราจะใช้นะคะก็จะมี Google นะคะ Sheet แล้วก็ Google Slide นะคะ นี่จะเห็น Content Plan ของเราทั้งเดือนเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น Google Docs นะคะ ลูกค้าบางเจ้าเราก็จะใส่ในนี้เนาะ ใส่ใน Google Docs แล้วแต่ความถนัดนะคะ บางทีเราก็ใส่ใน Google Slide นะคะ แบบนี้เพื่อที่จะแปะรูปภาพได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ขอแบ่งคอนเทนต์ออกเป็น สอง แบบแล้วกันเนาะ คือจริงๆคอนเทนต์มันก็มีหลายรูปแบบมาก อันนี้เราจะแบ่งเป็นสั้นกับยาวนะคะ สั้นก็คือการเขียนแคปชั่นธรรมดานะคะ แล้วก็ยาวเนี่ยก็คือการเขียนเป็น article เลยนะคะ ซึ่งอันเนี้ยเราจะต้องการทำแบบ เอส อี โอ หรือเปล่า ต้องมีการทำ keyword เน้น keyword อะไรหรือเปล่า อันนี้คือเราขอตั้ง due date นะคะ due date ก็คือวันที่เราจะโพสต์เนี่ย เป็นตัวตั้งนะคะ ให้เราเนี่ยเริ่มทำคอนเทนต์แต่ละอันนะคะ จากนั้นเราก็ต้องเผื่อเวลาที่จะส่งตรวจด้วย ส่งไปให้คนอื่นตรวจเพื่อเช็คข้อมูลต่างๆ เช็คความถูกต้องต่างๆ รวมถึงว่าเราอาจต้องส่งให้กราฟิกทำงานด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเนี่ยเป็นคนเดียวในการทำคอนเทนต์ทั้งหมดเลย อันนี้เราก็ตกลงกับตัวเราว่าจะให้เวลาเท่าไหร่ แต่คือเราเนี่ยอาจจะอยากให้เสร็จก่อน due date ประมาณช้าสุดไม่เกิน สาม วันนะคะ อันนี้จะดีมากๆ และในระหว่างต้นเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ถ้าเราคิดหัวข้อคอนเทนต์อะไรออกนะคะ อย่างเช่นเรามีลูกค้า สามสี่ เจ้าเนาะ ถ้าเกิดเราคิดว่า เอ้ย คอนเทนต์นี้น่าทำให้ลูกค้าคนนี้จัง เราก็เราก็จะ list หัวข้อไว้นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ลงเนื้อหา เพราะว่าเราเนี่ยจะมาลงเนื้อหาในตอนที่เรา plan คอนเทนต์นะคะ เราเนี่ยทุกวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบ เนี่ย เราจะเริ่ม plan คอนเทนต์เพื่อส่งหัวข้อไปให้ลูกค้า approve แล้ว แล้วเราค่อยมาลงเนื้อหานะคะ หลังจากที่ลูกค้าเนี่ย approve แล้ว มาถึงตรงนี้เราตอบไม่ได้จริงๆนะคะ ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ แต่คือถ้าเราสามารถตั้ง due date นะคะ หรือว่า deadline ของเราเนี่ยในการทำคอนเทนต์นั้นๆเนี่ยเราก็จะรู้นะคะว่าเราต้องเสร็จวันไหน เพราะว่าสุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำงานส่งให้กับลูกค้านะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊าย